เงินการเงินแล้วก็ไอ้ศุกร์ตัวเนี้ยถ้าดูประชาชนก็คือคนไทย
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็งบประมาณ
อืม
ปรากฏว่าปีนี้นะครับ ทหาร อากาศ ก็ได้ซื้ออาวุธไป
ค่ะ
ทหารบกก็ได้ซื้ออาวุธไป ทหารเรือก็ได้ซื้อกองเรือฟริเกตไปอีกหนึ่งกองประมาณ สามสี่ หมื่นล้าน
ค่ะ
ทหาร อากาศก็ได้ฝูงบินไปอีกประมาณสองฝูงก็เป็นหมื่นล้าน
อืม
ทหารบกไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
รวมแล้วสักสามหน่วยเหล่าทัพก็ล่อเป็นสักสองแสนได้มั้ง
อืม
แสนกว่าแสนกว่าล้าน
ค่ะ
ฉะนั้นกำลังทหารอ่อนลงเพราะดาวศุกร์คือดาวการเงินเนี่ยทำให้กำลังทหารอ่อนลงมันเป็นปะมันอ้อยน้อยเปี้ยเสียขาไม่ใช้กำลังนะ
อืม
ฉะนั้นวันนี้เองนะวันนี้เองนะฮะ จากวันนี้ไปถึงวันที่ยี่สิบหก
ค่ะ
กันยานะเดี๋ยวยี่สิบหกกันยาเนี่ยดาวอังคารจะยกเข้าราศี ราศีพิจิก
ค่ะ จะมีความเปลี่ยนแปลง
หลังจากเข้าพิจิกแล้วเนี่ยมันกลับเรือนเดิมเตรียมบ้านตัวเองเดิมแต่มันต้องใช้เวลาประมาณสิบ สิบวันสิบห้าวัน
ค่ะกว่าจะเข้าที่เหรอคะท่าน
อังคารจะได้สิบองศา
อืม
จะเริ่มมีกำลัง
อ๋อ
จะเริ่มมีกำลังฉะนั้นผมถามว่าในห้วงเวลานี้จากวันนี้จนถึงกลางปีเดือนหน้าเนี่ยไม่ต้องหวังเรื่องทหารเลยนะครับ
ค่ะ
ตัดทิ้งไปเลยนะครับว่าชาตินี้ประเทศนี้ไม่มีทหารแล้ว
จนกว่าจะกลางเดือนหน้า
ครับผมเพราะหนึ่งเนี่ยทุกคน
อืม
ทหารใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ได้รับสิ่งตอบแทนไปแล้ว ผมไม่ได้กล่าวหาว่าได้เงินได้ทองนะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าวันนี้เราเราเป็นเราเป็นผู้นำของกองทัพเนี่ย
แต่ได้อาวุธยุทโธปกรณ์ไปแล้ว
เขี้ยวเล็บของกองทัพเราได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็น่าจะพอใจ
ใช่
นะครับเขี้ยวเล็บได้แล้วพอใจส่วนทหารน้อยๆเนี่ยจะพอใจไม่พอใจเรื่องของทหาร
ค่ะ
นะครับคิดแบบคิดแบบผู้บังคับบัญชาแต่คิดด้วยศักดิ์ศรีเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของทหารแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องนะครับผมไม่พูดนะครับ
ค่ะ อืม ยังไงคะท่านอืม
ผมไม่พูดนะครับว่าถ้าดูจากดวงดาววันนี้นะครับไม่ต้องหวังเลยนะครับว่าทหาร
เอาเป็นว่าคนละเรื่อง
จะเป็นกำลังขึ้นมาต่อต้านกับฝ่ายการเมือง
อืม
นะฮะเหตุผลที่ผมว่าไม่ต้องขึ้นไปคิดว่า ทหารจะขึ้นมาต่อต้านกับการเมืองเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะเพราะว่า
ดาวราหูซึ่งเป็นดาวการเมืองนั้นอยู่ในเรือนมรณะ ก็คือทำลายระบบของประเทศอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ในดวงเมืองนั้นนั้นวางดาวอังคารไว้ในราศีพฤษภ
ค่ะ
ในเรือนกระดุมพระเรือนการงาน
หมายความว่ายังไงคะท่าน
ในกระดุมพระหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมาเนี่ย
สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
เราฝากภาระในการดูแลบ้านในเมืองไว้กับทหาร
ค่ะ
แต่วันนี้เองนะครับ ดาวมันไปอยู่ในเรือนศุกร์
ค่ะ
แล้วศุกร์ก็คือการจัดสรรงบประมาณไปเรียบร้อยแล้ว
เงิน
และคนจัดสรรงบประมาณคือพลเรือนคือประชาชน
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาทั้งสองเรือนแล้วเนี่ยผมถึงบอกทหารหมดแล้ว วันนี้ไม่ต้องพึ่งไม่ต้องคิดว่าทหารจะออกมาทำอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ จนกว่ากลางเดือนหน้า
อ่าจนกว่าหลังกลางเดือนหน้าไปแล้ว
ค่ะค่อยดูอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไง
ก็มีห้วงเวลาตั้งแต่สิบห้าตุลาไปจนถึงประมาณสิบห้าพฤศจิกา
อืม
จะมีอะไรก็ให้ดูกันตรงนั้น
ประมาณเดือนหนึ่ง ค่ะ
แต่วันนี้ถามว่ายืนยันผมยืนยันว่าวันนี้ไม่มีอะไรครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรในกอไผ่สำหรับกองทัพไทย
แล้วช่วงที่ ยี่สิบหก กันยาที่ดวงจะมีการเปลี่ยนจะเดินทางเปลี่ยนและ
ครับ ครับ
คนที่เป็นคนไม่ดีทั้งหลายแหล่ที่เป็นพลเรือนไม่ดีทั้งหลายแหล่
ครับครับครับ
เขาจะมีชีวิตเป็นยังไงบ้างคะท่าน
คือคือวันนี้เองนะครับชะตากรรมของคนไทยทั้งหมดก็คือนั่งนับตัวเลขหนี้สินที่จะเกิดขึ้นแต่รายหัวนะครับ
อันนี้คนไทยทั้งประเทศ
บ้านเรามีหัวกี่หัวเนี่ยนับหัวไปเลยแล้วก็คิดไปเลยว่าแต่ละคนจะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นอย่างไร
ค่ะ
นะครับไอ้นี่โอเคถ้าถ้าบริหารประเทศด้วยการเอางบประมาณแผ่นดินเนี่ยฮะมาจัดการบริหารประเทศเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าห่วง แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือว่าวันนี้เราต้องกลับไปดู ไปดูตุรกีไปดูประเทศกรีก
ค่ะ ที่เขาเขาล่มไปแล้ว
ผู้นำของประเทศก็ทำแบบนี้ก็คือเอางบประมาณคอร์รัปชันไปเรียบร้อยแล้วพอประเทศอ่อนแอไม่มีเงินแล้วก็ทิ้งประเทศ
ค่ะทอดทิ้งประเทศทอดทิ้งคน
และปล่อยให้ประชาชนเนี่ยแก้ปัญหาด้วยตนเอง
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราห่วงนะครับแล้วถามว่า ในในในหลายๆประเทศเนี่ย เมื่อกำลังทหารเข้มแข็ง เขาก็จะสร้างสงครามประชาชนขึ้นมา
ค่ะ
อย่างอาหรับสปริงเนี่ยฮะอาหรับสปริงก็คือสร้างประชาชนขึ้นมาแต่คนที่อยู่เบื้องหลังประชาชนนั้นก็คือกองกำลังต่างชาติ
อืม
ก็สร้างขึ้นมาสร้างเงื่อนไขมาเพื่อเข้าปล้นสะดมทรัพยากร
ค่ะ
ก็ถามว่า ถ้าพูดถึงการปล้นสะดมทรัพยากรเราก็ต้องดูว่าณวันนี้ภูมิภาคเอเชียใต้เนี่ยประเทศไหนที่มีทรัพยากรมาก
ประเทศไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำมัน
ประเทศเรา
อ่านั่นก็คืออยู่เงื่อนไขอันเดียวกับอาหรับสปริง
อื
ฝ่ายการเมืองก็พยายามจะทำลายความมั่นคงทั้งหมดเรื่องกองกำลังทหารทั้งหมด
ม ค่ะ
ก็อ้างอย่างเดียวว่าเฮ้ยคุณปฏิวัติไม่ได้ถ้าปฏิวัติต่างชาติเขาไม่รับรอง
อืม
นะครับคุณทำให้นู่นไม่ได้คุณทำให้นี่ไม่ได้แต่ขนาดเดียวคุณก็กอบโกยไป
ค่ะผลประโยชน์ก็เอาไปเป็นของตัว
นี่นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ถามว่าเอาละวันนี้ทิ้งปัญหานี้ไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าประเทศไทยคงไม่เลวร้ายเหมือนกับตุรกีไม่เลวร้ายแบบกรีกไม่เลวร้ายเหมือนพวกอาหรับสปริง
ค่ะ
ถ้าคนไทยยังหนึ่งเนี่ยอันที่หนึ่งนะคนไทยกลุ่มหนึ่งนะครับ และผมเชื่อว่าเป็นคนไทยกลุ่มใหญ่
ค่ะ
ที่ยังมีความจงรักภักดีต่อสถาบัน
อืม
คงไม่หลงกลนะครับไม่หลงกลวิธีคิดแบบเหมาอิสในเนปาล
ค่ะหมายความว่ายังไงคะท่านแนวคิดนี้คืออะไรคะ
เหมาอิสในเนปาลนะครับ เขา ทำให้ประชาชนเนี่ยขึ้นมา แล้วก็คิดว่าบอกระบบกษัตริย์เนี่ยไม่ดี
ค่ะ อืม
ระบบกษัตริย์เนี่ยเอาเปรียบประชาชน
ค่ะ
แต่แต่สำหรับสำหรับเนปาลเนี่ยอาจจะอ้างได้แต่สำหรับประเทศไทยไม่ได้ เพราะพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยดูแลพระสงฆ์นิกรของพระองค์ตลอด
ค่ะ
มานะครับ อ้างเราอ้างบ้านเราเนี่ยเหมือนกับเขมร
อืม
แล้วเราก็จะใช้ต้นแบบของเหมาอิสในเนปาลกับเหมาอิสอะไรกับทฤษฎี
ที่เขมร
แดงเขมรแดงเนี่ย
ค่ะ
ในเขมรเนี่ยขึ้นมาเป็นเงื่อนไขในการปรับปรุงโครงสร้างของสถาบันชาติอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอย่าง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 ของเขมรเนี่ยเขียนไว้เลยว่าถ้าสภาไม่เอาไม่เอาสถาบันก็คือไม่เอาจบเลย
อืม
สถาบันก็ถูกถอดเลย
ค่ะ
ถอดไปก็กลายใช่ครับก็กลายเป็นอย่างนั้นฉะนั้นถ้าใครผูกขาดสภาได้ผูกขาดฝ่ายบริหารได้
ต้องขึ้นอยู่กับสภา ค่ะ ก็มีอำนาจ
ผูกขาดกำลังทหารได้
อืม
ก็จบ
อืม
ถามว่าวันนี้นะครับถ้าเรากลับมาแล้วเรามาดูเงื่อนไขของของเนปาลก็ดีในในในเขมรก็ดีนะครับโดยโดยโดยใช้ทฤษฎีที่เราว่านี่ครับ
เขมร ค่ะเปรียบเทียบกับประเทศไทย
ครับเปรียบเทียบประเทศไทยปุ๊บเนี่ยณวันนี้เองเราปฏิเสธไม่ได้ว่าฝ่ายบริหารเด็ดขาด
ฝ่ายบริหาร
เขาได้ เขาได้ไปเด็ดขาดเพราะว่าเขารวมกับรัฐสภาได้แล้ว
ค่ะ
ฝ่ายตุลาการก็แบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ
ค่ะ
แต่ตุลาการเนี่ยณวันนี้เองถ้าเราดูจากสถานการณ์ณวันนี้เองแล้วพิจารณาลึกๆลงไปแล้วเนี่ย ความหวั่นไหวได้เกิดขึ้นแล้ว
ทำไมคะท่าน
ถึงบอกว่าวันนี้ถ้าศาลตัดสินอะไรไปทำอะไรไปเนี่ยศาลก็บังคับไม่ได้
อืม
เพราะวันนี้เองหมายหมายจับบุคคลเนี่ยมีประมาณ สองแสน ใบ
แต่จับใครไม่ได้
แสนถึง สองแสนใบเนี่ย การจับตัวผู้ต้องหาก็จับบุคคลที่ศาลออกหมายจับนั่นคือตำรวจ
ค่ะ
และตำรวจวันนี้อยู่กับฝ่ายบริหาร
อืม
ก็ไม่ดุลอำนาจให้ศาล
ค่ะ
นะครับศาลไปบอกใครศาลก็ไม่มีก็อยู่ตัวคนเดียวตัดสินก็ตัดสินไม่ดีคุณอยากตัดสินก็ตัดสินไม่ดี
แต่ไม่มีใครทำตาม
เรื่องของคุณอ่ะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยผมไม่พอใจบอกให้ศาลศาลผมไม่เอาอ่ะ และท้ายที่สุดก็คือปัญหาตรงนี้ก็บอกว่าวันนี้เองเราจะเห็นได้ว่าการผนวก บริหาร
นิติบัญญัติ
นิติบัญญัติ
ตุลาการ
ตุลาการไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว คือ
ค่ะ
รวมรวมไม่รวมรวมไม่รู้แต่คุณทำงานไม่ได้แน่นอน
ค่ะ
นะครับ ท้ายที่สุดกำลังก็คือกองทัพ
ค่ะ
ถ้าเราวิเคราะห์จะวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นตรงนี้วันนี้เราจะเห็นได้ว่ากองทัพนั้นน่ะ ไม่ได้เป็นกองทัพ ของชาติแล้ว
อืม
ไม่ได้เป็นกองทัพของชาติแล้ว เพราะกองทัพได้ไปผูกพันกับงบประมาณ
อืม
ผูกพันกับฝ่ายบริหาร
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่ง ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดนะครับว่าเราแยกกองทัพเนี่ยออกเป็นอิสระ
ค่ะ
บทบัญญัติทั่วไปรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย ไม่ได้เอากองทัพนี้ไปอยู่กับฝ่ายบริหารไม่อยู่กับรัฐสภาไม่ได้ไปอยู่กับศาล
ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้คุณยอมให้ระบบงบประมาณ ระบบการแต่งตั้งโยกย้ายนายพล อยู่ในมือของฝ่ายบริหาร กองทัพก็ไม่ใช่กองทัพของชาติ
อืม
เพราะกองทัพไม่ได้ขึ้นตรงกับจอมทัพ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ฝากไปก็แล้วกันครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องทหารนะครับว่า
ค่ะ
วันนี้ท่านต้องทบทวนบทบาทที่ผมพูดนี่คือพูดบนพื้นฐานที่รัฐธรรมนูญเขียนทั้งหมด
ค่ะ
นี่คือความห่วงใยแต่ถ้าวันนี้เป็นอย่างนี้ชาติใดก็ตามนะครับกองทัพไปอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสามอำนาจนี้แล้วเนี่ย ฝ่ายนั้นก็จะเป็นเผด็จการทันที เพราะมีทั้งกำลังมีทั้งกฎหมายมีทั้ง มีทั้งการเงินการคลัง
อำนาจทุกอย่างอืม
วันนี้ภาพนั้นมันกำลังชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมบอกว่า ถ้าวันนี้เราจะมาทบทวนแล้วในห้วงเวลานี้ผมคิดว่าทำอะไรไม่ได้ แม้กระทั่งการฟ้องคดีไปที่ศาลเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายแทนที่จะเป็นเรื่องที่จะรีบทำ
ค่ะ
ท่านก็ไม่ทำแล้วถามว่า หลายคนก็หวัง
ค่ะ
หวังว่าเมื่อมีการนำ การขึ้นโปรดเกล้าเพื่อลงพระประมาภิไธยแล้วเนี่ย เราต้องยอมรับนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นี้นะครับ ท่านถือระบบนิติรัฐนิติธรรม
อืม
ท่านถือระบบธรรมาภิบาล
ค่ะไม่ใช่รัฐศาสตร์
ท่านถือว่ามาตราสามอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย
ค่ะ
การใช้อำนาจฝ่ายบริหารฝ่ายบริหารเสนอมาว่าจะแต่งตั้งใคร ท่านก็ทรงพระปรมาภิไธย
ค่ะ
คุณตรากฎหมายมาบอกรัฐสภาจะเอาอย่างนี้ท่านก็ลงพระปรมาภิไธยให้จะโปรดเกล้าแต่งตั้งตุลาการท่านก็โปรดเกล้าให้แต่เป็นเรื่องที่ฝ่ายผู้ใช้อำนาจอธิปไตยแทนประชาชนนั้นได้กลั่นกรองมาแล้ว
แล้วก็ส่งต่อไป
และพระราชอำนาจของพระองค์นั้นไม่มีพระราชอำนาจในการยับยั้งนะครับ
อืม ค่ะ
แต่รัฐธรรมนูญระดับ สามสี่ ฉบับหลังเนี่ยอำนาจในการยับยั้งของพระมหากษัตริย์ไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ ท่านไม่สามารถที่จะยับยั้งอะไรได้ทั้งสิ้น
ครับยับยั้งไม่ได้แล้วแต่แต่ถามว่าเมื่อผ่านกระบวนการทั้งสามแล้วเนี่ย ในส่วนที่เป็นพระราชอำนาจของพระองค์โดยเฉพาะเช่นการอภัยโทษพระองค์ไม่เคยปฏิเสธที่จะให้
ค่ะใช่
ที่เราดูมาทั้งหมดเนี่ยนะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เป็นความงดงามเป็นคนเป็นความโชคดีของประเทศไทย
ค่ะ
ที่เรามีพระมหากษัตริย์องค์นี้นะครับนะครับ
ค่ะท่านค่ะพระเจ้าขอขยับเวลาในช่วงแรกออกไปอีกสักนิดนึงค่ะอาจารย์หมอคะเพิ่มเติมค่ะ
ครับ
ฟังแล้วก็ไม่สบาย
ค่ะ
ใช่ไหมความจริง ท่านผบ.พูดถูกแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ เราจะไม่ค่อยเห็นทหาร เพราะว่าตอนนี้เราก็จะเห็นเรือฟรีเกตเต็มเลยใช่ไหมเขาเลยยุทโธปกรณ์
ใช่ ค่ะ
ได้ซ่อนเร้นทหารไง
อืม
ทหารก็อยู่ในเรือเราก็มองไม่เห็นไง
อ๋อก็เลยเห็นแต่ยุทโธปกรณ์
โอ้ ทหารอาจจะไปอยู่ที่แถวแถวเครื่องบิน
ค่ะ
ทหารก็อยู่ในเครื่องบินก็ไม่เห็นทหารอีก ทหารบกยิ่งน่ากลัวกว่า
ทำไมคะ
เขาเรียกว่าทีมหน่วยรบพิเศษ Ranger Ranger
ค่ะ
เขาทหารเขาอยู่ในป่าเขาอยู่ในป่าหมดเลยพร้อมกับอาวุธใหม่
เขาไปอยู่ตรงไหนอะคะ อ๋ออยู่ในป่า อาวุธใหม่ด้วย
อาวุธใหม่พวกนี้ห้ามพูดนะ
ค่ะมีสัญญานุภาพมาก
ท่านผบ.ทบ. โกรธมากนะถ้าพูด
อื ม
ห้ามพูดห้ามถาม จริงๆมีนักข่าวผู้หญิงอ่ะเขาทำเรื่องเรื่องเกี่ยวกับทหารสอดรู้สอดเห็นถามบ่อยๆโอ้โหวันนั้นโดนโดนแทบถ้าลงมาตบได้ตบแล้ว
ค่ะ ค่ะ ดุ
บางอาจถามเรื่องอะไรไหมท่านสวรู้ไหมถามเรื่องนี้โกรธที่สุดเลย
ขนาดนั้นเลย ค่ะ เรื่องอะไรคะ
ท่านคะบอลลูนตกลงมันลอยได้ไหมคะ
อืม
โอ้โห เป็นเรื่องเลย
ค่ะ
ถามโง่โง่
อืม
บอลลูนมันก็ต้องลอยได้สิ
ค่ะ
แล้วจะลอยเมื่อไหร่คะ ถามโง่โง่
ค่ะ
ลอยตอนนี้ก็โดนเขายิงจิ
อ
อ่าแปลว่า
ื
บอลลูนมันลอยอยู่ในรัศมีกระสุน
ม ค่ะลอยยังลอยไม่ได้อืม
มันก็ลอยไม่ได้ แล้วถามทุกวันนะถามโง่โง่ใช่ไหม
ค่ะ
ตกลงก็จะไม่เห็นหรอก
อื
ทหารท่านก็อยู่ในที่ที่เหมาะสมอ่ะ
ม ค่ะ
พูดจริงๆนะผมก็คิดว่า ถ้าใครดูท่านบรรณวิทย์นะ
ค่ะ
ท่านบอกว่า ดาวอังคารน่ะ กำลังจะเดินออกจากราศีตุลของผมและ
ค่ะ
จะเข้าไปราศีพฤศจิก
ดาวอังคารก็คือทหาร
คือทหารไปราศีพฤศจิก
ค่ะ
สักยี่สิบสองพฤศจิกายนน่ะ
ทำไมอะคะ
เออทหารจะออกมาจากพวกนี้สิ
อ๋อจะมาปรากฏกาย
จะออกมาจากฟรีเกตจะออกมาจากเครื่องบินเอามาทหารไม่ได้ออกมาจากเครื่องบิน ทหารอาจจะทหารอากาศนะนะ
ค่ะ
ท่านก็อาจจะทำลูกระเบิดหล่นนะ
อ๋อต้องคอยติดตามตอนต่อไป
อ๋อ แล้วทหารบกท่านไม่ต้องทำอะไรหรอกท่านไปอยู่ตาม ทีวีกองทัพบกอะไรต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
คอยเปิดเพลงมาร์ช
อ๋อ่
แค่นั้นแหละทานก็หวังว่าอย่างนั้นผมก็หวังนะแต่ว่าท่านสวบอกไม่หวังอ่ะเพราะว่าไม่มีแรง
ค่ะ ไม่มีแรงแต่เดี๋ยวอาจจะต้องดูช่วงพฤศจิกทีนะคะ
ไม่มีแรง ไม่ไม่ไม่คงดูไม่ได้แล้วท่านพูดแล้วถูกแล้ว
ทำไมอะคะ
ไม่มีอะไรสู้อำนาจ
เงินวันดาวศุกร์
อำนาจ งบประมาณไม่เรียกว่าเงินไม่เรียกว่าเป็นงบประมาณ
ค่ะ
ที่ไปเป็นเรือฟรีเกตไปเป็นเครื่องบินใช่ไหม
อืม ค่ะไปเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์
ไปเป็นอาวุธพิสดารของกองทัพบก
ค่ะ
กองทัพบกนี่ผมกลัวจริงๆนะอาวุธพิสดารของกองทัพบก
ทำไมอะคะ น่ากลัวมากเหรอคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ไอ้ไม้ล้างป่าช้าชี้หาลูกระเบิดน่ากลัวจริงๆเลยนะ
ไม้ล้างป่าช้า
อืมค่ะแต่ว่าก็ก็ยืนยันว่าใช้งานได้ดีนี่คะ
แล้ว แล้วที่ท่านผบ.โกรธที่สุดเลยคือไอ้บอลลูนลูกนั้นน่ะ
ค่ะ
ไอ้บอลลูนลูกนั้นนะ
ก็บอกยังขึ้นไม่ได้เดี๋ยวโดนกระสุนยิง
มันขึ้นได้จริงๆแต่ว่ามันไม่ควรอยู่แถวนั้น
อ๋อ
แล้ว ผมจะบอกให้นะ
ค่ะ
ที่เจ็บแสบที่สุดเลยนะ มันบินไม่ได้นะแต่ต้อง
อ้าวบินไม่ได้เหรอคะ
คือ
ไม่อยู่เฉยๆลอย
อืมอืม
ต้องให้มันขึ้นนะ
เป็นหอคอยฮะ
ถ้าไม่ขึ้นมันเสีย
ค่ะ
ต้องต้องให้รัน